น uhm, ิ่บ่บดหรอไงฮัลโหลนิบ่บเอาพี่างเลยหาเมืองสาวยังกึ๊บอยู่ทังเลยนะพอท่านหลับพอทันนอนพอนอุกใจนก็เล่นแบบยันเชียงถุดเขาองทางเล่น้นทเล่นหออ่าอเดเ แค่นี้เพิ่นคุมเองมาได้ทุกอย่างคือจบเพิ่นกีตาร์คุมห้องอัดห้องเพลงเองอีกจะของเพื่อนเพลงจะของเพื่อนเพลงจะของเพื่อนเพลงต้นน้ำมานไทยเป็นยังขอต้นน้ำมันไก่ยางไม้หมดอางไม้ก็มันจะได้ใช้งอันมีอัดเพลงแต่ทางนี้ก็คือตัดต่อ ເຮັດງກລັງເອດດ15 15%ຍງຍັງ15ນທີ กพลังมันน่ะที่กันกบเอากบมันได้บ่ะหมดจังเต็มโป๊ะอันใหม่อันใหม่เช่นใหม่เด้อดตอนที่สองมันเด้ออันใหม่จะอันใหม่่ตอนไหนมันน่ะล้างโซโล่ห์หล้างโซโล่ล้างโซโล่ล้างโซโล่มันบริญเด้อได้จักเปอร์เซ็นต์อะไรเด้อเนี่ย เอ่อห้าสิบสี่ห้าสิบสี่แมนแบตโทรศัพท์เป็ <laughs> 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 นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนขวามรู้สึกออกจากห้องอัดขวามือซึกออกมากากหัวซึกเย็นน,นิดนึงเนาะเ <c oughs> พราะว่าอยู่ไกลไปลมอยู่ไหนนะอยู่ไหนโอ้ยนี่แหละสภาพจุดแก่เสียใชจ